กล่องนี้จะเป็นตัวงานไฟฉายดำน้ำได้นะครับ เป็นของแบรนด์ SUPERFIRE ครับ เป็นแบตขนาด 21700 ความจุอยู่ที่ประมาณ 3,000 มิลลิแอมป์ครับ ติดตั้งในส่วนของตัวหลอด High Power ครับ เป็นรหัส P50 มาให้ครับ ลักษณะแสงและโหมดการใช้งานจะมีดังนี้ครับ โหมดแรกจะเป็นตัวโหมดไฟแรงสูงครับ กล่องนี้จะเป็นตัวงานไฟฉายดำน้ำได้นะครับ เป็นของแบรนด์ SUPERFIRE ครับ เป็นรุ่น DL01 ครับ เป็นไฟฉายที่ใช้ดำน้ำลึกได้เลยครับ ในกล่องก็จะมีตัวไฟฉายมาให้ 1 ตัวครับ มีแบตเตอรี่มาให้ 1 ก้อนครับ เป็นแบตขนาด 21700 ความจุอยู่ที่ประมาณ 3,000 มิลลิแอมป์ครับ มีตัวยาง O-ring ตรงนี้มาให้อีก 2 อันครับ ใช้รัดกับตัวหัวไฟฉายนะครับนี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ที่ผมใส่อยู่มันจะเป็นสีส้มนะครับ จะมีสีเขียวสะท้อนแสงแล้วก็มีสีดำมาให้ครับ มีแท่นชาร์จแยกต่างหากมาให้ 1 อันครับ ดึงในส่วนของตัวหัวชาร์จตรงนี้ครับ เสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ เมื่อเวลาท่านชาร์จแบตเตอรี่ มีสายคล้องมือมาให้ 1 เส้น แล้วก็จะมีตัวคู่มือการใช้งานมาให้อีก 1 แผ่นครับ มียาง O-ring เสริมมาให้ 2 วงด้วยนะครับ ยาง O-ring ใช้ตรงนี้ครับ ตัวไฟฉายจะต้องหมุนในส่วนของตัว body มันออกมานะครับ เวลาที่ท่านใส่แบตเตอรี่ครับ ใช้ตรงนี้ครับนี่ครับ เขาจะมีรัดมาอยู่ 2 เส้นครับ อันนี้จะเป็นตัวยาง O-ring สำรองเสริมมาให้ครับ ตัววัสดุของรุ่นนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับทำผิวมาเป็นแบบสีดำด้านครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายที่สามารถดำน้ำได้ลึกถึงระดับ 100 เมตรนะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวหลอด High Power ครับ เป็นรหัส P50 มาให้ครับ ให้ความสว่างได้สูงถึงระดับ 1,400 ลูเมนครับ ลักษณะแสงและโหมดการใช้งานจะมีดังนี้ครับ โหมดแรกจะเป็นตัวโหมดไฟแรงสูงครับ ตัวโคมที่เป็นโคมแบบผิวเรียบนะครับ โหมดที่ 2 เป็นไฟสว่างปกติ โหมดที่ 3 จะเป็นโหมดไฟเบา โหมดที่ 4 เป็นโหมดไฟกระพริบ และโหมดสุดท้ายจะเป็นตัวโหมดสัญญาณไฟแบบ SOS ครับ กล่องนี้จะเป็นตัวงานไฟฉายดำน้ำได้นะครับ เป็นของแบรนด์ SUPERFIRE ครับ เป็นรุ่น DL01 ครับ เป็นไฟฉายที่ใช้ดำน้ำลึกได้เลยครับ ในกล่องก็จะมีตัวไฟฉายมาให้ 1 ตัวครับ มีแบตเตอรี่มาให้ 1 ก้อนครับ เป็นแบตขนาด 21700 ความจุอยู่ที่ประมาณ 3,000 มิลลิแอมป์ครับ มีตัวยาง O-ring ตรงนี้มาให้อีก 2 อันครับ ใช้รัดกับตัวหัวไฟฉายนะครับนี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ที่ผมใส่อยู่มันจะเป็นสีส้มนะครับ จะมีสีเขียวสะท้อนแสงแล้วก็มีสีดำมาให้ครับ มีแท่นชาร์จแยกต่างหากมาให้ 1 อันครับ ดึงในส่วนของตัวหัวชาร์จตรงนี้ครับ เสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ เมื่อเวลาท่านชาร์จแบตเตอรี่ มีสายคล้องมือมาให้ 1 เส้น แล้วก็จะมีตัวคู่มือการใช้งานมาให้อีก 1 แผ่นครับ มียาง O-ring เสริมมาให้ 2 วงด้วยนะครับ ยาง O-ring ใช้ตรงนี้ครับ ตัวไฟฉายจะต้องหมุนในส่วนของตัว body มันออกมานะครับ เวลาที่ท่านใส่แบตเตอรี่ครับ ใช้ตรงนี้ครับนี่ครับ เขาจะมีรัดมาอยู่ 2 เส้นครับ อันนี้จะเป็นตัวยาง O-ring สำรองเสริมมาให้ครับ ตัววัสดุของรุ่นนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับทำผิวมาเป็นแบบสีดำด้านครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายที่สามารถดำน้ำได้ลึกถึงระดับ 100 เมตรนะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวหลอด High Power ครับ เป็นรหัส P50 มาให้ครับ ให้ความสว่างได้สูงถึงระดับ 1,400 ลูเมนครับ ลักษณะแสงและโหมดการใช้งานจะมีดังนี้ครับ โหมดแรกจะเป็นตัวโหมดไฟแรงสูงครับ ตัวโคมที่เป็นโคมแบบผิวเรียบนะครับ โหมดที่ 2 เป็นไฟสว่างปกติ โหมดที่ 3 จะเป็นโหมดไฟเบา โหมดที่ 4 เป็นโหมดไฟกระพริบ และโหมดสุดท้ายจะเป็นตัวโหมดสัญญาณไฟแบบ SOS ครับ